ผู้ส่งออกสินค้าฮาลาลไทย
นี่
นี่นะก็ได้ใบมา
บริษัทมันโอม
อ่า บริษัทมโนมโฮมทรัพย์จำกัด
ใช่
อันนี้เขาจะเขียนบอกไหมมันคืออะไร โอ้แว่นตาไม่ได้เอามาเลย ต้องมองไกล
อย่างนี้ก็คือเราก็การันตีได้ว่าสินค้าของของลุงป้าเนี่ย
ๆอื ม
คนที่เป็นอิสลามก็สามารถใช้ได้
ไม่ใช้ได้
ค่ะ
อ่า ประเทศที่อยู่พวกประเทศบรูไนประเทศมาเลประเทศอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งเราได้เพื่อ เอฟ ซี ลุงป้าเนี่ยเขาอยู่ประเทศเขาเป็นอิสลามไง
ครับผม
เขาก็สามารถสั่งได้เพราะว่าพี่เห็นคอมเมนต์เข้ามาในช่องป้าช่องพี่เยอะนะครับทำไมไม่ขอเครื่องหมายฮาลาล
ใช่ แล้วก็ถามแล้วก็ถามด้วย อืม
อันนี้เขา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  มันจะเป็นของอ่า ซีบัคคอนใช่ไหม
ใช่ครับมันจะมีพวกมีพวกทีบัคทอนแล้วก็พวกกาแฟ
อันนี้เป็นของซีบัคคอนกาแฟเนาะของโกโก้เดี๋ยวตามมาอ่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ใส่กรอบอีกทีนึง
ใช่เพื่อให้เอฟซีสบายใจไงเวลา
อันนี้เป็น อันนี้เป็นโกโก้กับ
อืม
เอ้ยนี่เป็นกาแฟกับ Sea Buckthorn Plus เบต้ากูแคนแล้วก็
อืม
ที พี Coffee
อืม
แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวส่วนอื่นเดี๋ยวจะตามมาอีก
อืมเราตามมา
อ๋
อืม
อีกก็ได้สองใบ
อ
ได้สองใบป้าโชว์หน่อยจะทำปกนี่
นี่
เอฟ ซี ครับ
นี่
โอ้โฮ
สุดยอดมากเลยก็ เอฟ ซี ถ้าใจที่เป็นอิสลามสามารถสั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยสามารถสั่งได้เลย
สบายใจได้เลย นะที่ท่าน
สั่งแบบสบายใจได้เลย
นี่ก็ป้าแจ้งข่าวดีให้กับ เอฟ ซี ที่เป็นอิสลามนะครับ
แต่ว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เพราะว่า เอฟ ซี ป้าอยู่ใต้เยอะมาก
อืม
อืม
เอฟ ซี ป้าอยู่ใต้แล้วก็เป็นอิสลามเยอะ
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นเราต้องทำไว้เพื่อให้ F คนที่เป็นอิสลามรู้ว่าสินค้าของป้าเนี่ยใช้ได้เหมือนกันอืมนี่ เอฟ ซี นะครับรู้สึกไงบ้างป้ามีใบนี้ขึ้นมา
รู้สึกว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เออเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปนะนะให้ให้พี่โอมอ่านก็ได้พี่โอมเก่ง
โอมอ่านโอมโอมพูดภาษาอังกฤษได้นะ
ได้
ครับผม
ภาษาจีนเขาก็ได้
โอ
ได้
ป้าก็บอกแค่นี้ก็พอลูกเอ้ยไม่ต้องเอาเกรดเอบวกอะไรบอกลูกเอ้ย
้
ใช่อ่านได้เคยเคย
ฟังพอรู้เรื่อง
ผมเคยแอบเห็นน้องน้องน้องพี่โอมมาคุยน้องมนต์ภาษาอังกฤษไง
บอกคน
เขา
อืม
อืม
พูดกับเพื่อนเขาก็เขาเล่นเกมอยู่เพื่อนก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงให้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 แต่กูนี่นะแปลภาษาอังกฤษให้มึงอ่ะ
เออ
เออ <chuckles>
วันนี้เป็นประโยค
ค่ะ
เออ
อ่ะเพื่อนเขาก็เล่นเกมเขาก็ไม่รู้
อืม
อืม
เขาก็เลยแปลให้
อืม
เออแค่นี้ก็พอลูกเพราะว่าพ่อแม่ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องขอแค่ลูกคุยรู้เรื่องก็ภาษาจีนภาษาอังกฤษก็โอเคแล้วแหละ
อืม อืม
เพราะว่าเราก็ต่อไปมันคือภาษามันก็เป็นหลัก
ครับ
แล้วอย่างอื่นก็คือประสบการณ์ชีวิตแล้วกันเขาบอก
อืม นี่ เอฟ ซี ครับ
การศึกษามันก็ดีมันช่วยเราได้แต่ว่าการศึกษาบางทีอ่ะถ้าเราเอ่อ
มากเกินไปก็ไม่
อ่ามากเกินไปมันก็บางทีเห็นไหม
เครียด
ก็เครียดก็อะไรไปเราเราก็ไม่กดดันลูกเราเราเอาแค่ที่ลูกชอบลูกเรียนได้
กดดันตัวเอง อือฮึเพราะแม่บางคนบังคับว่าลูกต้องเป็นนี่ต้องเป็นนั่นบางทีเด็กเครียดเลย
ก็พอ อืม บางทีเขาอยากให้เก่งอย่างง้น
ใช่ค่ะ
อืม
เก่งอย่างนี้อะไรยังไงแต่ว่าลูกป้ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะป้าเลี้ยงแบบแบบธรรมชาติดีกว่า
อือฮึ
เลี้ยงแบบว่าเขาทำมาได้ก็ให้เขาทำตามความถนัดของเขา
อือฮึ
ทำได้คืออย่างน้อยๆลูกป้าไม่เกเรเรียนพอ
อืม
เอาจริงๆนะ
อืม
ไปเรียนไม่เกเรพอ
แค่นั้นพอ
อ่าไม่ดื่มบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแล้วตอนเนี้ยโอเคพอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออนั่นแหละ อ่า
งานเข้างานเข้า
เอาจริงๆพวกพวกยองยาพวกอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ยุ่งอ่ะพอ
อย่ามองมาทางนี้แม่ อืมอืม ดีดีดีแค่นี้แค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะ
จริงๆ
คือเด็กไม่กินเหล้าไม่ดูดีแค่นี้ก็พอแล้วเป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้ว
อืม แค่นี้ก็สุดยอดแล้วป่ะ
ส่วนเรื่องเรียนลูกจะเรียนอะไรก็แล้วแต่เขา
ใช่
แล้วแต่เด็กเด็ก
แล้วแต่ความถนัด
ถ้าเราไปบังคับเขามากเด็กจะเครียด
ครับผม
ป้าไม่บังคับลูกป้าเลยนะ
อืม
วันนี้วันนี้วันนี้โอมยังบอกเลยว่าไอ โอมบอกโอมโอมแม่พอดีเพื่อนเติมเติมตังค์ให้ให้เพื่อนด้วย
อืม
วอลเล็ตเท่าไหร่นี่แหละแม่ก็เลยว่าอย่าเติมให้เขาบ่อยนะลูกเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะหาว่าไอ เราอ่ะสนับสนุนลูกเขาเล่นเกม
อืม
โอมก็เลยบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยแม่แม่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ห้ามว่าให้โอมเล่นเกมโอมก็ยังไม่ได้เป็นเด็กไม่ดีเท่าไหร่เลย
<chuckles>
ลูกตอบมาอย่างนี้ก็แม่ก็อ๋อลูกเออแต่อย่าบ่อยลูกเพราะว่าเราก็ต้องเก็บตังค์นะลูก <laughs> ฮะ
อืม ไอ้ท่าอะไรนู่นน่ะ
ขายเสาอากาศ
อ๋อ
มันก็คุยมันก็บอกอะไรก็
อืม อืม
จริงๆก็อยากให้ลูกรู้จักว่าเอ้ยให้เขาไม่ต้องไปเติมให้เขาบ่อยลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือครั้งแรกครั้งสองป้าก็ให้อยู่ครับเออแบบอยากให้เพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาจะมีเขาก็จะแบบว่าอาจจะพ่อแม่ห้ามหรือเปล่าหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาไม่ให้หรือเปล่า
อืม
แต่ทีเนี้ย ก็เลยไม่อยากให้โอมทำแบบเคยตัวมาก
ครับ
ก็เลยบอกไป ก็บอกว่าแม่พ่อแม่ก็ไม่ห้ามโอมเลยเพราะว่า
อืม
ทำไมพ่อแม่ถึงไม่ห้ามว่าโอมเล่นคอมเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีคอมโอมเบื่อโอมก็เปิดหนัง
อืม
โอมเปิดหนังเสร็จโอมก็ฟังเพลงแล้วโอมฟังเพลงไม่ได้ฟังเพลงภาษาไทยเลยนะ
อังกฤษหมด
เพราะเพลงภาษาฝรั่งฝรั่งเพลง
อืม
ไอ้ต่างประเทศเขาร้องอ่ะ
ใช่
อืม
มีสากลมีสากล
เออเพลงสากลอ่ะเขาไม่
เป็นสากล
อืม
ได้ฟังเพลงไทยเลยนะแล้วก็
อืม
คามคอไปด้วยอะไรไปด้วยหลายคนก็อาจจะบอกมองว่าบางทีเด็กเล่นคอมเนี่ยเล่นเล่นแต่เกมเล่นแต่เกม
อืม
บางทีมันไม่ใช่อย่างนั้นเขาฟังเพลงเขาดูหนัง
อืม
เขาดูกิจกรรมอย่างอื่นที่มันผ่านคอมก็ได้
อืม
บางทีเขาเบื่อเขาก็ผ่อนคลายเขาก็ทำอย่างนั้น
อืม
ก็เลยบอกโอมว่าทำไมแม่ถึงไม่ห้ามโอมรู้ไหมเพราะว่าโอมไม่ได้ถึงขั้นกับ มันน่ากลัวจนแม่ต้องห้าม ก็คือมันอยู่ขั้นที่ว่าคุณยังมีเวลาฟังเพลงดูหนังดูอะไรได้แล้วก็คุยหัวเราะกับน้องอะไรได้คือปกติไม่ได้ไม่ได้เคร่งกับกับคอมกับเกมอะไรมากเกินไปแล้วก็
อืม อืม
อันดับที่สองก็คือเขาไม่ได้เกเรเรียนที่แม่ให้ไปเรียนไปเรียนเรียนกลับมา
อืม
ก็คืออันไหนที่มันบอกยาก เขาก็จะบอกว่ามันยาก
อืม อืม
แม่บอกว่าไม่เป็นไรลูกอันไหนที่มันยากผ่านไม่ผ่านเราก็ค่อยว่ากัน
อืม
มีศูนย์ก็ไปแก้มีรอก็ไปแก้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในชีวิตหนู
ใช่ อืม
เพราะว่าชีวิตชีวิตของโอมกับน้ำมนต์เนี่ย ที่ปัญหาที่เจอมันยังไม่ใหญ่หรอกลูกเรื่องเรียนอะ
อืม
เรื่องเรียนไม่ใหญ่นะ
อืม
เรื่องการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตน่ะ มีครอบครัวอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นปัญหาสำหรับหนู
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเรียนแม่ไม่ซีเรียส
อืม
มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับแม่ที่ต้องเอาหน้าเอาตาต้องแบบว่าเฮ้ยลูกลุงพลป้าแตนต้องเรียนเก่งเรียนดีเรียนอะไรพวกเนี้ยขอแค่ลูกผ่านและเป็นเด็กดีของพ่อของแม่แล้วก็
อือฮึ ก็พอ
ตั้งใจเรียนไม่เกเรไม่อะไรพวกเนี้ยพอแล้ว
อืม นี่นะสี่ครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะ
ใช่
ก็จะไม่ไม่กินน้ำโคมมันเป็นพี่นาที
ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ไม่ดูดบุหรี่เป็นพี่นาที
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวงานเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สิบนาทีแล้ว
มาเดี๋ยวเราลงมาคลิปนี้
อืม
อืม
สิบนาทีแล้ว เออมันผมได้ดูบุหรี่อย่างเดียวไม่กินเหล้า
อ้าวโอมเคยบอกนะ
งานเข้า
อืม
ไม่เคยเข้าห้องน้ำโรงเรียน
อืม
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 มันไปเข้าแล้วแบบว่าไม่ได้กินบุหรี่ไม่ชอบ
อืม
อืม อ๋อไม่เคยไม่เคยเข้าห้องน้ำโรงเรียน
อืม
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆหรือไม่
อืม
จริงๆเออแล้วไม่เข้าเลยคือแรกๆเข้าไปอ่ะเขาเข้าไปเข้าแล้วทีนี้
เข้าเลย
มัน มันก็มีอะเนาะ
ใช่
อืม
อ่าบาง
ใช่
มี
โรงเรียนมันก็มีแหละทีนี้เขาก็ไม่เข้าเลย
อืม
เขาบอก
อืม
มาเข้าที่บ้านเหมือนแม่เป๊ะเลย
อืม
แม่ก็สมัยเรียนก็เข้าครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วก็ไม่เข้าอีกเลยห้องน้ำก็คือเข้าที่บ้านเสร็จแป๊บเลิกเรียนมามาเข้าที่บ้าน
เรื่องอะไรอ่ะเนี้ย
ไม่เข้าที่โรงเรียนน้อยมากนอกจากว่า
อืม
ระเบิดจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
แล้วป้า
อืม
ป้าตั้งความหวังกับลูกไว้ยังไงบ้างวางแผนยังไงให้ลูกมั้งผมถามป้าหน่อยในฐานะที่ป้ามีลูกสองคน
วางแผนไว้ยังไง
เหมือนผม อืม
ขอให้ลูกป้ามีความสุข เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเขาจะ คือมันโตมาจริงๆอ่ะ
อืม
ประสบการณ์ที่ป้าเห็นหลายๆคนบางทีเราเรียนเรียนเก่งเรียนดีมาอะไรมาบางทีอ่ะ ประสบการณ์ชีวิตเขาไม่เพียงพอ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจไว้ง่ายเลย
อืม
ไม่แข็งแรงพอ
อืม
ไปเจอการทำงานไปเจออะไรไปเจอปัญหาอะไรเงี้ยความกดดันอะไรเงี้ย
ความกดดัน
อืม
มันมักมักจะ มันจะแพ้ไป
อืม
บางทีเรียนเก่งก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าได้งานดีกันทุกทุกรายไป
อืม
ครับ
ป้าก็เลยบอกว่าหนักๆก็คือจะต้องให้ประสบการณ์ชีวิต
อืม
มันสอนก็เหมือนลูกป้าอย่างน้อยๆหนึ่งมันก็เข้มแข็งมาจากการที่มันพ่อแม่เจอปัญหาเขาเขาเขาต้องเจออะไรที่โรงเรียนมาบ้าง
อืม
กับกับช่วงเวลาที่พ่อแม่เจอปัญหาใช่ไหม
อืม
แล้วที่โรงเรียนเขาเนี่ยมันจะต้องมีแหละไอ้ที่แบบ พูดอะไรประมาณเนี้ย
อืมพูดจาแบบ
อ่า เขาผ่าน